ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับจากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอแนวทางในการศึกษาก่อนสะสมนะครับหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับที่มีการจัดสร้างนะครับ ตั้งแต่เนื้อว่านรุ่นแรกนะครับ2497นะครับจนมาถึงหลวงปู่ทวดยุคปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมยังนำเสนอคลิป เกี่ยวกับหลวงปู่ทวดอีกคลิปหนึ่งนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มีประสบการณ์สูงนะครับ และอยากให้ท่านผู้ชมได้ศึกษาและสะสมนะครับ คือหลวงปู่ทวด วัดศรีมหาโพธิ์นะครับ รุ่น5แชะพิมพ์กรรมการครับ ครับสำหรับพระองค์นี้นะครับ ผมยังได้รับความเมตตาจากคุณอาที่ผมเคารพท่านหนึ่งนะครับ ที่ชมรายการผมนะครับ ท่านส่งพระ ของท่านนะครับ มาให้ผมรีวิวให้ท่านผู้ชม ได้เรียนรู้นะครับ และศึกษาไปด้วยนะครับ จะได้รู้องค์จริงพระแท้นะครับ ครับสำหรับผมก็ขอขอบพระคุณคุณอาเป็นอย่างสูงมาณที่นี้ด้วยนะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดรุ่น5แชะเนี่ยนะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้สะสมนะครับ ครับสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2538 นะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับปลุกเสก3พิธีใหญ่นะครับ คือที่วัด ช้างให้นะครับ และวัดศรีมหาโพธิ์นะครับ โดยได้รับการปลุกเสกจากหลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์นะครับ ท่านเป็นหนึ่งเกจิอาจารย์นะครับ ที่ร่วมกันปลุกเสกหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน2497 ร่วมกับพระอาจารย์ทิมนะครับ และยังมีหลวงพ่อเขียววัดห้วยเงาะและพ่อทนองแห่งวัดทรายขาวนะครับ ร่วมกันปลุกเสกนะครับ ครับ สร้างทั้งหมดนะครับมี2พิมพ์นะครับ คือพิมพ์เตารีดกับพิมพ์สี่เหลี่ยมกรรมการนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับเป็นพระพิมพ์กรรมการนะครับ ที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ พระนอนกล่องนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ครับสำหรับที่มาของ5แชะนะครับ คือเมื่อปี 2539 นะครับ มีเจ้าพนักงานธนาคารนะครับ โดนโจรดักปล้นนะครับ เงินนะครับ โจร2คนที่ดักปล้นนะครับ เลยชักปืนออกมายิง นายธนาคารนะครับ5นัดซ้อนนะครับ แต่มีเสียงดังนะครับแชะแชะแชะนะครับ คือไม่ออกนะครับ จึงเป็นที่มาของรุ่น5แชะนะครับ และผู้คนต่างเสาะแสวงหามาไว้ในครอบครองนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวนะครับ ครับเรามาชมครับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ ครับสร้างด้วยเนื้อว่าน108นะครับ ครับทั้งเนื้อว่านเก่าที่เหลือจากเนื้อว่าน2497นะครับ และว่านที่เป็นมงคลต่างๆนะครับ ท่านนำมาผสมในองค์พระนะครับ และเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับปลุกเสก3วาระนะครับ ทั้งที่วัดช้างให้และหลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์ปลุกเสก9วัน9คืนนะครับ และมาปลุกเสกที่วัดศรีมหาโพธิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยมีพ่อท่านนองแห่งวัดทรายขาวนะครับ และหลวงพ่อเขียววัดห้วยเงาะนะครับ ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ครับจะมีเพชรหน้าทั่งนะครับ ฝังอยู่ด้านหลังนะครับ องค์พระชัดเจนนะครับ และข้างล่างมาจะตอกเลขนะครับ เลขอาราบิกเลข 94 นะครับครับ องค์นี้เป็นพระเนื้อว่านนะครับ พระยังไม่ได้ใช้นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ครับเป็นพิมพ์กรรมการเป็นพิเศษนะครับ ครับผมจึงอยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ศึกษาและสะสมนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นหลักอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มีประสบการณ์สูงนะครับ แต่เรายังพอ จับต้องได้หาได้นะครับ ในตามตลาดพระเครื่องนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ให้เช่าหาได้เลยนะครับ ครับคนที่ปลุกเสกนะครับเกจิคณาจารย์ที่ปลุกเสกนะครับ ก็ไม่เหลือไม่อยู่เหลือนะครับมรณภาพหมดแล้ว ถือว่าเป็นรุ่นดีรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มีประสบการณ์นะครับดังด้านคุ้มครองครับ ให้รอดพ้นจาก อันตรายทั้งปวงนะครับครับ องค์นี้สภาพเดิมๆนะครับ บน เป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งบนบัวคว่ำบัวหงายนะครับ เดิมๆนะครับ ลึกชัดนะครับครับ ไม่ได้ใช้นะครับ นอนกล่องอย่างดีนะครับ 100%เลยนะครับ องค์นี้นะครับ ครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ของรุ่น5แชะนะครับ วัดศรีมหาโพธิ์นะครับสำคัญที่สุดครับ จะมีเพชรหน้าทั่งนะครับ ครับฝังอยู่ในเนื้อพระนะครับ ครับ นี่ครับ สภาพเดิมๆนะครับ องค์นี้นะครับ สภาพสวยนะครับ ครับหลวงพ่อแดงปลุกเสกนะครับ เมื่อปีพศ 2539 นะครับ ถือว่าเป็นพระยุคกลางๆแล้วนะครับ และยังทันพ่อท่านรองแห่งวัดสายขาวนะครับ ร่วมกันปลุกเสกด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ หลวงปู่ทวดรุ่น5แชะนะครับ พิมพ์กรรมการนะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัย มาเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ